สบายดี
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 สบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้น้องโตเกียวกะสิมาเปิดกล่องจากพี่น้อง FC เพิ่นส่งมาเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิเปิดกล่องน้อยนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นของแม่เนาะพี่น้องนี่ เป็นเครื่องกวดน้ำตาลเนาะ สามารถกวดได้3อย่างเนาะกวดอันเพิ่นก็เขียนบอกในหากล่องอยู่เนาะสามารถกวดเลือดกวดอัน น้ำตาลแล้วก็กวดประดงในข้อเนาะนี่ อันนี้ก็สิเป็นแบบ นี้เนาะ เป็นแบบไส้ถ่านเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นแนวเจาะเลือดเนาะตัวนี้สิเก็บไว้ก่อนเนาะนี่ก็สิประมาณนี้เลยเนาะหน้าตาเนาะพี่น้องนี่ ก็มีคู่มือแล้วก็มีเอียงมาให้คักแน่เนาะ แล้วก็มีเข็มเข็มหลายๆเลยเนาะ
แม่น
แล้วก็มีแบบคู่มือแล้วก็วิธีใช้เนาะวิธีใช้งาน มาให้
เฮาก็สิได้กวดให้แม่เนาะบัดนี้
แม่น
คือตอนนั้นแม่เพิ่นบ่สบายแหละ เพิ่นเห็นคลิปแล้วเพิ่นถามว่า เออ มีเครื่องตรวจน้ำตาลให้แม่อยู่บ่หรือว่า
เพราะว่าแม่เป็นเบาหวานเนาะ
แม่นเพิ่นแหละอยากซื้อให้เนาะเพิ่นส่งเงินมาให้ซื้อเอาเนาะ
แม่น
อันเครื่องตรวจน้ำตาลและก็ กล่องอันนี้กับเป็นพี่น้อง FC คนเดียวกันเนาะเพิ่นส่งมา
เป็น แม่นเอาน้องๆจะไปก่อนเนาะต่อไปเฮาก็สิมาเปิดกล่องนี้เลย
กล่องนี้ สิมีหยังเด้เนาะ
หาลุ้นนำกันเนาะ
เห็นสีฟ้าๆแวบๆ <laughs> โอ้
ชิ้นเล็กเนาะพี่น้องเนาะ คืออันนี้ ด่างใส่กุ้งบ่จักแม่อันนี้ค่ะ
เออด่างใส่กุ้งแล้วบาดนี้
คือด่างใส่กุ้งเนาะที่ว่าเฮาใส่ตอนนั้นเฮามีด่างเดียวค่ะโน่งแม่
โอ้ เออ
เออแม่นแม่น
ละหลีเลย
ได้แล้ว
ป้าแม่ได้อีกด่างหนึ่งเนาะ
เออเออ
โอ้เพิ่นเห็นอันคลิปเฮาได้เนาะ
คักขนาดเลย แม่นเพราะว่าตอนนั้นเฮามีด่างเดียวเนาะแหละมันได้หน่อยวันนี้เพิ่นซื้อมาให้อีก
เออเกือบตั้งตา <laughs> ดีใจจนเกือบ
แล้วเพิ่นซื้อมาให้อีกเนาะอ้าวคักอหลีพี่น้องเลยนี่ด่างใส่กุ้ง
โอ้โอ้
ดีใจเด้วันนี้เนาะได้เพิ่มอีกอันหนึ่งเนาะ
อิหยังนี่
โอ้ได้เพิ่มอีก
ชิ้นต่อไป เป็นคือขนมเนาะพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวสิแกะเอามาให้เบิ่ง้เนาะ
โอ คือขนม
เป็นขนมเป็นหน่วยเป็นหน่วยเลยได้โหนง เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเลยเนาะ ชิ้นแรกเป็นไดฟุกุรวม6รสชาติเป็นตาแซ่บขนาดเลย้โหนงตรงนี้
โอ ขนมโมจิ
แม่นบ่
แม่นี่นี่นี่เพิ่นเขียน
เขียนว่าโมจิโอ้ขนมโมจิ
โอ้เฮายังบ่เคยกินจักเทื่อเลยแม่น
ว้าวเป็นตาแซ่บขนาดเลยเนาะ มีหลายสีเป็นตาแซ่บขนาดเลยแม่
แม่
เออ
เจ้าเคยเห็นว่าแบบนี้
มึงดู
บ่
เป็นขนมจีนเนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ว้าคือสีแซ่บเนาะแบบคือสีอันนั้นแซ่บ
มีรสถั่วแดง งาดำ
งาดำ
ถั่ว
ขนม
ถั่ว
เผือกไข่เค็ม
ขนมไทยแล้ว
ฝอยทอง
อ๋อ
ขนม
โอ้
มีแต่รสแซ่บๆเลย
ขนมไทยได้มีแต่ตัวไทยเบิดบ่แม่นขนมจีนได้ขนมไทย
บ่แม่น
ของไทยเนาะ
ได้ เออ
โอ้คัก
อันนี้เป็น
ของไทยเบิด
อีหยังเนาะหมูสะดุ้ง
โอ้
หมูสะดุ้ง
หมูสะดุ้ง
เดี๋ยวนี้เป็นตาแซ่บเนาะมีผักมีหมกเพชรนำได้แม่
อืมอืม อืม
โอ
เลยเนี่ย
เป็นตาแซ่บอีหลีอันนี้น่ะ
้ เฮาก็ยังบ่เคยกินเนาะ
แม่ก็บ่เคยกินจักเทื่อแบบนี้น่ะ
เฮาก็ยังบ่เคยกินเนาะหมู
หมูสะดุ้ง
เออ
สะดุ้งแบบ
เออ
เป็นไปได้เนาะ <laughs> หมูสะดุ้งเนาะ
แล้วจังซีมเบิ่ง
กินแล้วสะดุ้งเพราะว่า
แล้วจังซีมเบิ่ง
กินแล้วสะดุ้งเพราะว่ามันแซ่บเนาะเฮาคิดว่าแนวนั้น
ต่อไปเป็น ขนมงาดำตัดแม่นี่เห็นบ่ในรูปนี่
อืมอืมเห็น้
โอ
เดี๋ยวให้พี่น้องซีเพิ่นเบิ่ง
งาดำ
บ่เคยได้กินจักเทื่อ
ก่อนนี่ เป็นขนมงาดำนี่เนาะ
สิซีมเบิ่งมื้อนี้แล้วแม่ก็
ว่าคือเป็นตาแซ่บด้วยแม่เนาะ
เออซีมเบิ่งมื้อนี้แล้ว
แม่เพิ่นว่า
แม่แฮงมักขนมงาดำอะ
งาดำนี่มีประโยชน์ได้แม่
อืมอืม
แม่นมีประโยชน์หลายเนาะงาดำ
ช่วยต้านโรคมะเร็งเนาะ โอ้มีขนม
มีแต่ขนมตัวนี้ก็สิเป็น ขนมคอเป็ด
โอ้ขนมคอเป็ด
เป็นใส่ถั่วเหลือง เป็นตาแซ่บอะไรโน่ไหม
โอ
อืมเป็น
แม่เป็นถั่วเหลือง้บ่หรือว่าเป็นนั้นหมูเนาะ
เป็นตาแซ่บอีหลี
ขนมคอเป็ดมีแต่แนวแปลกๆเนาะ
อันนี้ก็มีเป็นงาเนาะพี่น้องเนาะงาขาวเป็นตาแซ่บขนาดเลย
เออ มีแต่
แต่ว่า
บ่เคยจักเทื่อบ่เคยได้กินจักเทื่อ
เออ นะ
โอ้ ขนมคอเป็ด
ต่อไปก็สิเป็นปลาของโปรดนี่แม่เลยอันนี้ค่ะ
โอ้
อืม
คนหัวแม่มากินมักส้มโอพี่น้องนี่ อันนี้เป็นมักส้มโอเนาะแม่อ้าจับ
งามๆเลย
โอ้ยเออ
ป้าเป็นลูกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เย็นๆเนาะอยู่แก๊สก็เย็นเออเย็นมากอันนี้
เย็นเนาะ <laughs> เป็นลูกเลยพี่น้องเว้ยค่าขนาดแม่สอง
โอ้เย็น
อืม
ลูกโห ค่าขนาดเลยของโปรดแม่เนาะ
คือออกมาแต่ตู้นี่
แม่น
แม่มักกิน
แม่แท้อยู่นี่หักเย็นอื
เย็นเนาะ
มแม่นี่แหล้วมักนั่นนี่ของ
เพิ่นเบิ่งคลิปที่เฮากินผลไม้ประมาณนี้แหละ
เออ
เป็นเพราะว่าผลไม้ตัวนี้มันเป็นแบบผลไม้ส้มเนาะบ่หวานแห้งพี่น้องเว้ย
แม่
แม่สามารถกินได้เนาะ
กินได้อันนี้นะคันคือหวานๆคือทุเรียนบ่คืออย่างอื่นนั่นมันหวานๆนั่นอันนี้กินได้อันนี้ให้แม่ค่ะ
แล้ว
<chuckles>
เป็นหมากไม้ส้มๆแล้วแม่มักกินเนาะเพราะว่า
เอาแม่
ส้มๆหวานๆ
มัน
เพราะว่าเพิ่
กินได้
น่ะได้
นกินได้
เนาะแม่เนาะ
เออกินได้ค่ะส้มๆค่ะ
ชิ้นต่อไปกันเลยเนาะ ชิ้นต่อไปก็สิเป็น ปลาล้าปลากระดี่เนาะพี่น้องเนาะ อันเห็นปลาล้าปลากระดี่ก็อยากแพงเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ปลากระดี่ โอ้
ปลากระดี่เป็นปลาล้าแซ่บเป็นแม่ปลากระดี่นี่
บ่เคยได้กินจักเทื่อจักชิมเบิ่งแหล้วเออ
เนาะ จะเป็นอะไรปลา
ปลา
ชิมเบิ่ง
กระดี่เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะพี่น้อง
ปลากระดี่
เออๆ
เนาะเป็นแบบนี้
บ่แม่นปลากระเดิดบ่
บ่ฮู้
บ่จัก
เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ภาษาลาวจะเอิ้นว่าปลาหยังเนาะปลากระดี่เนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นปลาแดกเนาะ เอาไว้ก่อน ชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นต่อไปก็สิเป็น หมูหยองแม่
หมูหยอง
<laughs> หมูหยองอันนี้เป็นหมูหยองเนาะพี่น้องเนาะนี่
หยอง
หยองมาดิมานี่ เร็วๆๆนี่หมูหยองเลยนี่
ของโปรดตัวนุ่งตัวนุ่งโตเกียว
เนี่ยหมูหยอง
หมูหยองได้ดิ
แล้ว
กระดิกหางอยู่ได้หมูหยอง
หมูหยอง
หมูหยองตัวนี้ก็
นั่นน่ะ
น้องมักจะได้ไดโตเกียวมักตัวน้องมักจะได้นี่ได้
หายดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
สาเหตุที่เฮาตั้งชื่อหมาว่าหมูหยองเฮามักกินหมูหยองเนาะ
แม่เราก็มักแน่แล้วพี่น้องเนาะแล้วก็เลยตั้งชื่อ ว่าหมูหยองเนาะอันนี้ก็แม่นหมูหยองเลยอันนี้ก็
แม่น โอ้ได้อันแนวกินลงนาแล้วเนาะ กินกับข้าว
กินใส่ข้าวเนาะ
กินกับข้าว
เป็นหมูหยองบ่หวานแม่กินได้เนาะพี่น้องอันนี้เนาะ
แม่นเข้มๆจักหน่อยประมาณนี้แหละ
กินได้อยู่คันหวานแล้วมันบ่ได้กินหลาย
โอ้
กินน้ำตาลขึ้นเลย
ต่อไปก็สิเป็น
เสือก
เสือกเนาะพี่น้องเนาะเสือกอันนี้แล้วก็ สิเป็น แหยงเนาะ
ก็สั่ง
อัน เพิ่นว่ากระสังป่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเห็นเฮาอยากเลี้ยงป่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยซื้ออันกระสังป่าน้อยมาให้แบบ
อืม
เฮาซื้อป่าน้อยมาแล้วเฮาปล่อยใส่กระสังป่าก่อนหั้นนะเพิ่นก็เลยซื้อมาให้เนาะ
อนุบาลปลา
เออแม่นอนุบาลป่าเนาะ
โอ้
ว้าหลายอันเลยบัดนี้แม่
บัดนี้ ได้กุ้งเฮากระทอกซะนี่สบายแล้วบัดนี้
เนาะ แบบเฮาใส่กุ้งแล้วเฮาทอกใส่กระสังป่าไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
บัดแล้วว่าเฮาอยากกินก็มาตักเอาแล้วแม่เนาะ ว้าคักแล้วบัดนี้ แหยงเนาะพี่น้องเนาะเป็นกระสังป่าอนุบาล ป้านี่ตัวนี้อีกแม่
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่
ใหญ่เลยตัวนี้ 42 คูณ 4
ลองแกะได้บ่
โอ้ยดีใจเด้ใช้มีดปาดแล้วเลยปาดเจ้าก็จะปาดเบิ่งปาด
แกะเบิ่ง
อยากพึ่งเบิ่งบ่
แม่น
เนี่ยมันมีนกแกอยู่
อ๋อ โอ้กระสังปลาคักและ
เออแกบ่ได้ คักแล้วเนาะเลี้ยงปลาแบบเพิ่นว่าคันเฮาซื้อปลาน้อยมาแหละเฮาปล่อยลงหนองเลยแหละปลาใหญ่สิกินเบิดเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยแบบซื้อกระสังปลาให้พี่น้องเนาะ
แม่น
หนุ่มมึงจับเอาจับส่วนนะ
โอ้กระสังปลา
เพิ่นยิบให้เรียบร้อยได้นี่นะหนุ่มเนาะ
แม่น
ปลาคักเนาะ
คักเลย
ใหญ่เติบเลยนี่แม่
ใหญ่ตัวนี้นะ
ปลา
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เนาะ เป็นกระสังป่าเดี๋ยวเฮาสิพับไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
คักอีหลี
คักเนาะ เฮาสิพับใส่กล่องไว้ก่อน
มีทั้งเบิดสามอันเนาะกระสังปลา
มีตัวน้อยมีตัวใหญ่
หนึ่ง ตัวนี้สองอันบอกอันหนึ่งเนาะเอออันนี้ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวน้อยแล้วคือตัวนี้
ตัวนี้ละกลาง
ตัวนี้ตัวน้อยตัวกลาง
ตัวน้อยแล้วก็ตัวกลางเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ เนาะเครื่องเฮากับสิมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาขึ้นมากล่องให้เบิ่ง
เดี๋ยวเรา ขึ้นมากล่องเทิง สุกโอ้ยแม่
ขนม
แล้วก็เครื่องกวนน้ำตาลแล้วก็
หมูสะดุ้ง
โบแมน <laughs> ยังหมูสะดุ้ง
เด้หมูสะดุ้งนี่เด้
เอออันนี้เป็นขนมอันยังก็ ฟูจิว้าวแต่แซ่บอีหลีขนมอันนี้เนาะ
ฟูจิ เอ้ยโมจิ
โมจิ
บ่เคยได้กินจักเทื่อแซ่บแล้ว
โอ้อันใส่กุ้งเนาะเพิ่นเห็นนั่น เฮามีอันใส่กุ้งอันเดียวเนาะเพิ่นเลยซื้อเพิ่มอีกให้เฮาอีกอันหนึ่ง
แม่น ว่าคักขนาดน้องโตเกียวมักอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ว่าเวลาใส่กุ้งเขาจังได้หลายเนาะตัวแบบนี้ค่ะกุ้งเขาดีดีเนาะคือเขาใส่ตัวนั้นดางเดียวกันได้บักหลายๆเนาะ
แม่น อันนี้ก็แม่นของแม่เนาะที่เพิ่นแบบเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะถามไถ่เขามาว่า
แม่น
อยากให้แบบได้ตรวจน้ำตาลให้แม่แต่ละเดือนเพิ่นว่าต่อไปนี้เฮาก็สิ เริ่มตรวจให้แม่เนาะแต่ละเดือนก็
แม่น
ทำไมเนาะ
อืม
เราต้องตรวจเช็คร่างกายเนาะพี่น้องเนาะตรวจให้แม่
บัดนี้ลูกกวดให้ได้แล้วบัดนี้บัดมันขึ้นแล้ววินหัววินหยังก็ไปยากห้องหมอได้
แม่น
แม่นเพราะว่า
กวดอยู่ในเรือน
ไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเวลาวินหัวเพราะว่าแม่เพิ่นมีโรคประจำตัวเนาะเพิ่นเป็นเบาหวานก็คือมื้อนั้นแหละเพิ่นลงท้องเนาะเพิ่นเป็นเบาหวานแล้วบัดนี้เพิ่นเมื่อยไปก็บ่ได้บัดนี้ไปกวดเลือดกวดน้ำตาลนะ
แม่น อืม
ก็เลยเพิ่นว่าเอ้าให้มันสะดวกสบายเพิ่นว่ามีติดตัวไว้อยู่บ้านน่ะนะ
แม่น
เวลาอยากกวดว่า เบาหวานเพิ่นขึ้นบ่เพิ่นอยากเจ็บท้องหั้นนะเพิ่นอยากให้ตรวจเบิ่งเนาะ
อืม
เป็น กวดน้ำตาลเป็นแก๊ส เป็นของเจ้าของเดียว
แม่น
เป็นพี่น้อง FC เพิ่นฝากมาให้กับเป็นของเพิ่นเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ละกะ
เออ เป็นพี่น้อง FC อยู่ผู้เดียว
เดี๋ยว
อืม
แล้วก็เงิน 2,000 เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝากมาให้ ซื้อไก่มาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะซื้อไก่งวงมาเลี้ยงเพิ่นฝากให้ 2,000 บาทเนาะนี่
เพิ่นเห็นไก่งวงเขามีโตเดียว
แม่นตัวเดียวเพิ่นก็เลยซื้อให้ซื้อมาเลี้ยงอีกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝากให้ 2,000 นี้ซื้อไก่งวงเนาะพี่น้องซื้อไก่งวง2คู่4โตเนาะ
แม่น
กับ น้องโตเกียวก็รู้สึกดีใจหลายแล้วก็ดีใจแห้งแล้วก็
ดีใจป่ะแม่
โอ้แม่ก็ดีใจแฮง ได้อันกวดน้ำตาลแน่ได้
มักส้มโอ
กระชังปลาแน่ได้หมักส้มโอ
ได้กระชังปลาได้ขนมได้หมูหยอง
ได้เงินซื้อป่ามาอันได้เงินซื้อไก่งวงมาเลี้ยงโอ้ยดีใจเด้
น้องโตเกียวก็ดีใจหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณมากๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเงินไหลกองทองไหลโฮมเด้อให้รวยกว่าเก่าเด้อสาธุ
น้องโตเกียวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นช่วยเหลือครอบครัวน้องโตเกียวก็น้องโตเกียวก็ต้องขอขอบคุณทางคุณพ่อเขตเนาะพี่น้องอยู่ทางประเทศไทยพุ่นแหละที่เพิ่นช่วยเหลือแล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของให้ครอบครัวน้องโตเกียวเนาะน้องโตเกียวก็รู้สึกดีใจหลายๆเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
แม่น
ขอให้เพิ่นมีความสุขหล
ขอขอบคุณ
ขอบคุณมากๆสาธุขอบคุณมากๆ
ายๆ
เนาะเพิ่นก็แบบมีความเป็นห่วงเป็นใยเฮาแบบว่า เห็นขนมหรือว่าอิหยังเพิ่นก็อยากให้เฮากินเนาะ แล้วก็ แล้วก็เพิ่นเห็นดินเฮากว้างขวางเพิ่นก็ถามว่าอันแล้วไก่งวงจะผสมพันธุ์กับตัวอะไรเพิ่นว่า
แม่นเพราะว่ามันมีตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยว่าอยากให้ซื้อมาเลี้ยงอีกเนาะเพิ่นก็เลยเอาฝากเงินมาให้ซื้ออีก
แล้วก็เพิ่นว่าโอ้มีหนองปลาหลายหนองก็อยากให้เลี้ยงปลาเพิ่มอีกเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยซื้อกระสังมาให้
แม่น
มักส้มโอเนาะเพิ่นเห็นนั้นแม่กินหวานบ่ได้เพิ่นก็ซื้อมาให้นี่ หน่วย
โอ้ยแม่
คักๆเลยเนาะ
งามๆเลย
มักเลยแม่ค่ะ
มาแต่ทางไกลเลยเนาะแม่ส้มโอเนาะ
เออส้มโอนี่มาไก่ได้เนาะ
มาไกลได้เพราะว่าอันแข็งเด้
เอาใส่เก็ดก็เย็นแท้ๆมักส้มโอนี่ดีอยู่มาไก่ได้
เย็นบ่ฮ้อนเลย
ส่วนขนมกับเป็นของที่เฮายังบ่เคยกินเลยแบบขนมโมจิขนม
แม่น เพราะว่าอยู่ลาวเรานี่บ่มีขนมแบบนี้เนาะ
ยังบ่ทันเคยกิน ยังเคยกินแต่หมูหยองนี่แล้วเคยกินแต่นี่บ่เคยกิน
หรือว่ามีเราก็ หรือว่ามีเราก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเราก็บ่เคยเห็น
ขนมคอเป็ด
บ่เคยกิน
แล้วก็มันแบบมันแพงมันหยังเฮาก็บ่เคยถามเคยหยังหั้นนะเห็นก็บ่ฮู้
แม่น จั่งใดก็
ถ้าเพิ่นบ่พากมาให้กินก็บ่ได้กิน
อันนี้เครื่องเจาะน้ำตาลเนาะ
เอาไว้นี่
แม่ก็ดีใจเครื่องได้เครื่องพากน้ำตาลขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
น้องน้อยและครอบครัวสาวลาวเชโนก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC พ่อเขตเนาะทางฝั่งไทยที่เพิ่นใจดีฝากเครื่องฝากของมาให้อันครอบครัวสาวลาวเชโนเนาะเพิ่นก็ อันก็ขอให้เพิ่นนั้นอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลมาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะซื่อว่าโรคาไข้เจ็บเป็นเอ็นอุ่นอย่าได้มาอยู่ข้างนำทานแต่อย่างใดเนาะขอให้คุณพระไตรแก้วสามห่มจงปกปักรักษาพี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีพอเขตให้อยู่ดีมีแรงเด้อสาธุ
น้องโตเกียวและครอบครัวก็ ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโน Family เนี่ยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย